ก็
เฮ้ยศัตรูมาแล้ว
<laughs> ท่านผู้ชมเห็นมันบอกไหมครับ
กูไม่เห็นไง
แม่งทำเหี้ย โอเค แท็กไปแล้วใช่ไหม Stormtrooper
ไม่ได้มีแค่ตัวเดียวนะเว้ย
They don't come with Stormtrooper for nothing สัตว์อยู่ไหนวะ อยู่ไหน
แค่นั้นเหรอมันต้องอย่างนี้
เฮ้ย เฮ้ย โหสัตว์ V2
เราต้องไปตายนะ
Stormtrooper
โอ๊ยกูตายหลังอีกอะ
สัตว์
ตรงนี้นานมันเป็นแอสเซล แล้วก็ไม่ถนัดกู
ติด sniper ด้วย
โอ้โหมึงยิงก่อนได้ไงวะ ยิงก่อนเนาะยิงก่อนไอเชี่ยระเบิดหมด
ยิงสวนพงหญ้า
เฮดช็อต
อ้าว
แบะ
Cannonball อ้าวอ้าว เอ้ยไอ้เหี้ย
นี่ขนาดเล่นสองคนแม่ง
กูกด
ยัง
ตะกี้กูกดนั่งแล้วมันไม่ยอมนั่ง แบบนี้แม่งยาก Cannonball ยิงคุยอะไรไม่โดนเลยกู
เนว
ยิงโดนได้ไงตะกี้
เนวแดดทู
สโคปไม่เล่นแม่งแล้ว
อุ้ยโดนแน่
Stormtrooper Elite แล้ว
โอ้กูสาครับเปิดแล้ว
เฮ้ย Burn all the baby ลุกลุกดอก ไอ้เหี้ยทำไมมันลุกไม่ได้แป๊บ มันต้องอย่างน้อยนั่ง อ้าว Run
ว่าเปลี่ยนที่มั่นเถอะ รอนโยฟู
อือ
โอ้ ไปเลยวัดแมนสอง
Burn all the baby Burn all the baby สัตว์ยิงไม่โดน
กูถูกจ้างมาเก็บตัวใหญ่อย่างเดียว
ไอ้เชี่ยมึงก็อย่าบังดิ มองอะไรไม่เห็นเลยตอนนี้
เย้ เย้ <laughs>
อ้าวเจ็บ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 นอนลงไป ซ้ำ จะได้ไม่ทุกข์ทรมาน
มีการ กูอยากให้มันทุกข์ทรมานมากกว่ามันจะได้มีเรื่องเล่าไปบอกว่ามี sniper เกรียนๆสองตัว
อุ้ยเหี้ย โชคดีนะมึงหันหน้าทันนะจัด
กูเห็น sniper แต่กูไม่รู้มันอยู่ไหน
อ้วแตก
หัวขาด กด
อ้าว
เจลาโต้
MK เว้ยเขาเรียก
กูเรียกเจลาโต้
ว้าว No don't shoot me don't shoot me
อะไรนะบะดองกระดอง
Burn all the baby อุ๊บ
โอ้โห แม่ง sniper
Burn all the baby
เย็ดครบ
นั่นไง sniper Burn all the baby
สามตัว
ไอ้เชี่ยยิงไม่โดนสัตว์ อ้าว sniper เยอะแยะไปหมดเลย เดี๋ยว ไว้เหอะ
วิ่งวิ่งวิ่งเข้า cover เข้า cover
ไอ้สัตว์
เข้า <laughs> เก็บไปหาสองตัวนี้ดิ
โอ้โห มึงเอาเป่าเลยสัตว์
เอื้อ ไปเคลียร์
ปาโน เดี๋ยว <laughs> ไอ้เหี้ย แล้วมึงจะสร้างประตูทำไมวะ ดูห้องไม่เป็นห้องสี่เหลี่ยมจัตุรัสไอ้สัตว์
เดี๋ยวกูส่องดูก็ได้เออว่ะ
<laughs> ไอ้เหี้ย เพื่อ อย่าบอกนะ
กูก็ไม่
พุทธิสภางเป็นมดไอ้สัตว์
อืม มาได้ยัง
ยังวิ่งอยู่
แนะนำให้วางกับดัก
No shit bitch
Why did you How dare you
เขาขอมาเราก็จัดให้นะครับ
แล้วกูก็ตาย
ไปเถอะ Stormtrooper
เอากูไม่เอาทิปไม้มาเหรอ
เดี๋ยวเราต้องวิ่งออกใช่ไหมที่มึงบอกให้วางกับดัก่
ไม เราต้องสไลด์
อ๋อเหรอไอ้เชี่ยแล้วให้กูไปปักทิศไม้สัตว์
เอาเดี๋ยวศัตรูมันจะบุกเข้ามาในนี้
อ๋อเหรอโอเค
มันเราจะช่วยนั่นอ่ะ